ไปจ้าเราไปไหนต่อคะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวเชียงใหม่กันนะครับ ทริปนี้เป็นทริปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เป็น road trip แบบยาวๆ สี่วัน สามคืน ครับจริงๆเรามากันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่าเรามาพักกันที่จังหวัดตาก และตอนนี้ เจ็ดโมงเช้า เราพร้อมออกเดินทางไปต่อที่เชียงใหม่ครับ
ไปต่อเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังจะพาทุกคนไป กินมื้อสายของเราในวันนี้นะครับ มื้อสายแล้วก็เป็นมื้อแรกของทริปเชียงใหม่ สี่วันสามคืนของเราด้วย ร้านลุงประกิจกาดก้อม แต่วันนี้เรา มากินที่สาขาสองเนาะ เพราะว่าสาขาแรกคนเยอะ ห่างกันนิดเดียว เดี๋ยวตามมาที่ร้านเลยครับ
นี่ไง
คนไม่เยอะ เข้าไปนั่งในร้านเลย ไปนี่ครับ ชิมอร่อยได้เหมือนกัน มาแล้ว มาเร็วด้วย ไก่เนื้อกับไก่มาแล้ว โอ้ อืมน่ากินทั้งคู่เลย อันนี้จานแรกเป็นข้าวซอยเนื้อนะครับ อืมใส่เครื่องเคียงไปด้วย บีบมะนาวด้วย
ใส่พริกหน่อย
พริกหน่อยหนึ่งด้วย นี่เป็นไง หน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวเผ็ด กินไม่ได้ นิดเดียวพอ
ไทยกับเรา
เอออ๋อ
เนื้อ
นี่ ชิ้นใหญ่นะเนื้อ ข้าวซอยเนื้อเขาเริ่มต้นที่ราคา หกสิบ พิเศษ เจ็ดสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวซอยไก่ธรรมดา ห้าสิบ ให้ดูเส้นสิ เส้นเขาเป็นเหมือนบะหมี่ บะหมี่เส้นแบน บะหมี่ป๊อกเนี่ย แบบ
อืม
ใส่ ชิ้นบะเป้งเลย อืม มาดูชิ้นชิ้นใหญ่ๆ อืม อร่อยมากอะ และวัดแรกของทริปเที่ยวเชียงใหม่ของเราในวันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัด เจ็ดลินนะครับ อันนี้อยู่ตรงถนนพระปกเกล้า
สวยนะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ไหว้พระขอพรกัน
สักการะกันดีกว่า
และทริปท่องเที่ยวเชียงใหม่ของเราในครั้งนี้ ก็เป็นการท่องเที่ยวแบบชิลๆ เน้นกินเที่ยวและพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ แต่เมื่อมาถึงเชียงใหม่ทั้งที เราก็ไม่ลืมที่จะมาไหว้พระขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วย ออกจากวัดเจ็ดลินกันมาแล้ว เราก็มาต่อกันที่วัดเจดีย์หลวง ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นพระอารามหลวง ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเชียงใหม่ สายมูนิยมมาขอพรเรื่องความมั่นคงในชีวิต ไหว้พระกันเอาอะไร
เอาไหนดี
ก็มาแวะเติมคาเฟอีนกันสักหน่อย
หนู
ที่ร้าน
หนูถือแต่เขาสั่งให้
Single Origin Store
หนูเอาไปเลย
สาขาท่าแพ
ได้ไหมหรือว่าจะเอาไป
เพื่อเติมพลังและความสดชื่น
สวัสดี
ก่อนที่พวกเราจะไปเที่ยวกันต่อ
อันนี้อ๋อครบครับ
อ่าท่าน เอาอะไรไหม เอาไหม
เอาไหม
เอาตัวไหน dark choc เหรอ dark choc ครับ คือไอติม น่ารักว่ะ มันคือไอติมใช่ไหมอันนั้นนะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ต้องถ่ายรูปสวยแน่นอน ถ่ายนี่ด้วยกว่าจะได้รับทานนะฮะ เราต้องมีกรรมวิธีก่อน
อยากจะเก็บทรงได้
ได้เลย ถูโป้นะ เดี๋ยวถ่าย มามามา เฮ้ยนี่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  นี่นี่นี่ เออนี่ไงเนี่ยโปรเยอะๆโปรเยอะๆ อย่าอย่าเกาะมืออย่าเกาะมือ เอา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  เอาเอา อืม ไว้ตรงนี้ครับ
หลังจากที่แวะถ่ายรูปที่จุดเช็คอินประตูท่าแพกันเรียบร้อย เราก็มาต่อกันที่วัดพันเตา
วัดผ่านเตาโอ้
ซึ่งเป็นวิหารหลวงที่สร้างจากไม้สักทองทั้งหลัง ความเชื่อของที่วัดพันเตาหรือวัดพันเท่า ก็คือถ้าเราทำบุญเพียงหนึ่ง เราจะได้บุญกลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่ากันเลยทีเดียว
บะหมี่เย็นปะ
อ้าวตกลงจะเอาซารุเหรอ ไม่เห็นบอกว่าอยากกินแกงกะหรี่ เอาก็
แล้วก็เอานี่กลับไปชิมด้วย
เหรอก็จะกินอันนี้ อันนี้สามดาวคือแนะนำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ original ค่ะ
original ใช่ป่ะถ้างั้นเอา
เป็น signature ของร้านเลยค่ะ
เอาทงคัตสึราเมงครับ แล้วก็ ข้าวหน้าแกงกะหรี่หมูชาชู
กินหมี่เย็น
ฮะ
อยากกินหมี่เย็น
อะไรนะ
อยากกินหมี่เย็น
อยากกินบะหมี่เย็น ถ้างั้นซารุราเมงด้วย อ่านี่มาแล้ว
ให้ปากกิน
สองเมนู อันนี้ร้าน Ebisu Ramen ร้าน Ebisu Ramen ตรงเส้นเขาเรียกว่าเส้นอะไรดีล่ะตรงเนี้ย ตรงศูนย์วัฒนวัฒนธรรมเชียงใหม่ แล้วก็เป็นราเมงที่เขาบอกว่าเป็นต้นตำรับญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวเรามาดูเส้นกัน เวฟ ร้านนี้รีวิว ดีนะ นี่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  โอ้ เป็นเส้นแบบเส้นเล็กแบบเนี้ย น่ากินเนาะ นี่นี่นี่ยกขึ้นมาสูงๆให้ดูเลย ตัวนี้เป็นทงคัตสึ เป็นตัว
ที่ร้านแนะนำเนาะ
recommend ของร้านเลยใช่ สามดาว นี่นี่หมูชาชู ราคาเริ่มต้นไม่ถึงร้อย แต่ก็ได้กินแบบของญี่ปุ่นแท้ๆ น่ากินอ่ะ เดี๋ยวดู
ชิมเลยค่ะ
ชิมเลยชิมน้ำก่อน ชิมน้ำก่อน โอ้หอมซุปกระดูกหมู อร่อย แล้วก็
อ่ะกินเส้นสิ
ฮะ
มึงกินเส้นก่อน
เส้นเดี๋ยวค่อยกินได้ไหม
อ่ะได้ได้
แล้วให้ดูอันนี้เป็น แกงกะหรี่ หมู ดูจิ
หมูเลยนะคะ
หมูทงคัตสึ ดูดิ นี่ก็ไม่ถึงร้อยเก้าสิบแปดบาท เรายังมีอีกหนึ่งเมนูใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เป็นซารุราเมงบะหมี่เย็น
มาดูกันดีกว่า
มาอีกหนึ่งเมนูแล้ว อันนี้เป็นอะไรนะบะหมี่เย็นซารุราเมง อันนี้แค่หกสิบหกสิบแปดบาทนะ
แปด
ดูดิ ไม่น้อยนะครับ น่ากินด้วยดู ซารุราเมง ต้องจุ่มเข้าไปเลย
อืม
เส้นเขานุ่มเลยเนาะ เส้นนุ่มมากอ่ะ ดูดิ
อร่อยมาก
สามอย่างสองร้อยกว่าบาทเนี่ย เอาจริงๆนะไปกินร้านใหญ่แทบไม่ได้นะราคาเนี้ยอย่างเดียวก็ร้อยห้าสิบแล้วอ่ะ
เราได้เท่ากันอะเท่ากันแบบ
ใช่ดูดินี่อร่อยไม่อร่อยเนี่ยช่วงที่สองแล้วเนี่ย ช่วงที่สองแล้ว ชอบเขาแหละ อืม อร่อยจริงเฮ้ยร้านนี้ เป็นมื้อเย็นที่ดีอยู่ใกล้ที่พักเราด้วย อยู่ติดกับ อ่าเขาเรียกกาดมณี น่ากินน่ากิน ขอตัวไปกินก่อนนะครับ
หลังจากทานมื้อเย็น
เนี่ย
เราก็มีนัดกันต่อ
ได้เวลา
ที่ถนนคนเดินวัวลาย
เดินอยู่
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค
ถนนคนเดินวัวลายแต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์จะเป็นถนนคนเดินท่าแพ
ที่นักท่องเที่ยว นิยมมาเดินเที่ยว และมาเลือกซื้อของกันมากมาย ซึ่งถนนคนเดินแห่งนี้มีทั้งของกิน ของใช้ สินค้าพื้นเมือง
ดูสิ
รวมไปถึงงานศิลปะต่างๆ
เฮ้ยขอใส่พาสปอร์ต
ก็มีให้เราได้เห็นตลอดสองข้างทาง
เอาเดี๋ยว อืม ได้แล้วข้าวปลุกงาใช่ป่ะ
ที่อยากกิน
มันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนแป้งป่ะ
ข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวทำจากข้าวเหนียวดำเนี่ยครับบอก ตำผสมงาขี้ม่อน แผ่นละยี่สิบ อืมถ้าทำร้อนๆอ่ะ ก็หอมอร่อยอยู่
สำหรับวันแรกของการมาเที่ยวเชียงใหม่ เราก็ได้พาทุกคนไปกินไปเที่ยวกันมาหลายที่ แต่ยังมีอีกหลายสถานที่ที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกัน และวันนี้เราขอทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศสวยๆที่ถนนคนเดิน ฝากกดไลค์ กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ